คาถาศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว เป็นคาถาอาราธนาพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์มาปกป้องผองภัย ให้มีแต่ความสุข ความรุ่งเรืองในชีวิต กลางดึก ชายหนุ่มคนหนึ่งกำลังวิ่งหนี อะไรบางอย่างที่ตามล่าเขาในป่าหลังวัดกิ่งแก้ว มือเขากำพระเครื่ององค์เล็กๆ ที่ได้จากตลาดนัดมาสองวันก่อน ตอนนั้น คนขายพูดประโยคเดียวว่า ของแท้ หลวงปู่เผือก วัดกิ่งแก้ว ถ้าเจอภัยให้สวดคาถานี้ พุทธอาราธนา ธรรมอาราธนา สังฆอาราธนา ข้าขออาราธนาพระวุฒิธรรมเจ้า เสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของข้า พระพุทธัง พระธัมมัง พระสังฆัง นิพพานวารัง อุทธัง อัตโท อุทธัง อัตโท เขาสวดออกมาเสียงดัง ท่ามกลางเสียงลมที่หมุนแรงขึ้น พลัน เงาดำที่ไล่ตามหายวับไป และข้างหน้าคือ รูปปั้นหลวงปู่เผือก ในวิหารร้างที่ไม่มีใครอยู่มาหลายสิบปี ชายหนุ่มยกมือไหว้ น้ำตาไหล ก่อนจะคุกเข่าลงและพูดว่า ขอบคุณที่ช่วยผมไว้ เสียงหนึ่งกระซิบดังมาจากพระเครื่อง หมั่นภาวนาเถิดลูกเอ๋ย จุดเด่นของคาถานี้คือ ใช้ภาวนาเวลาออกจากบ้าน เดินทาง ไหว้พระ ใช้ก่อนตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต เป็นคาถาขอลาภขอพร ขอความปลอดภัย ความหมายโดยรวมคือ การขอให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และองค์หลวงปู่เผือก มาปกเกล้าปกกระหม่อม ให้ชีวิตราบรื่น ปลอดภัย มีโชคมีชัย และก้าวหน้าในทุกด้าน